กำลังปล่อยโคมลอย
มันที่สามของมันที่สาม
โอ้มางามมากแท้ธรรมชาติแท้ เออมางามมากแท้ บ่แล้วมันส่วนกันส่วนกันนะ ส่วนกันเยอะนะ บ่ส่วนกันดีเถอะวะ
คนนั้นจะไปเลย
บ่แล้วน้ำก้นกันดีเถอะวะ
มอจีเห็นไหม
ปล่อยรถปล่อยไปรถ
ปล่อยไปเลยของประเดี๋ยวกับปล่อยเลยบักลามันจุดไปให้
บ่ไปทางเดียวกันงามเถอะวะ ขึ้นไปแล้วไปทางเดียวกันเบิดวันนี้แหม นั่นละ โอ้มันสิเบิดแล้วสิบ่สิลงแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเออไปแล้ว
บ่ไปทางเดียวกันงามเนาะ ลงหลายแล้วลงหลายแล้ว เหมือนเต้าขาวจากภาคน้ำทองเนาะท่านผู้คุณ โอ้ยละสัตว์แล้ว ป้าท่านไก่เบิดได้เตี่ย